อีแลงก้ากลับไปยิงแมนยู ปืนใหญ่ยังบู๊สู้เก็บ 3 คะแนน ส่วนมาดริดยังไปต่อในบอลถ้วยสเปน รวมถึงคู่อื่นในพรีเมียร์ลีกและบอลถ้วยอย่างเดเอฟโพคาลโคปาอิตาเลีย และเฟรนช์คัพจะเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูกันในผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้ประจำวันที่ 1 เมษายนครับ มาเริ่มกันที่การแข่งขันพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 30 ครับ ที่ทางนอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านเฉือนชนะทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป1-0 จากการทำประตูของแอนโทนี อีแลงกาในนาทีที่ 5 ครับ คู่ที่ 2 เป็นทางอาร์เซนอลครับเปิดบ้านชนะทางฟูแล่มไป2-1 จากการทำประตูของมิเกลโบเรโนและก็บูกาโยซากาและวูฟครับเปิดบ้านชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดไป1-0 ทำให้ตารางคะแนนณตอนนี้อันดับ 1 ครับยังคงเป็นของลิเวอร์พูลที่มีอยู่ 70 คะแนน อันดับ 2 อาร์เซนอล 61 คะแนน อันดับ 3 ฟอเรสต์ครับ 57 คะแนน อันดับ 4 เชลซี 49 คะแนน อันดับ 5 แมนเชสเตอร์ซิตี้ 48 คะแนน อันดับ 6 นิวคาสเซิลครับ 47 คะแนน อันดับ 7 ไบรตันครับมีแต้มเท่ากันที่ 47 คะแนน อันดับ 8 ฟูแล่มมี 45 คะแนน อันดับ 9 แอสตันวิลล่าครับแต้มเท่ากันเช่นกันมี 45 คะแนน และอันดับ 10 เป็นบอร์นมัธมี 44 คะแนน โดยที่ตารางโซนท้ายนั้นต้องไปดูส่วนบนครับที่เป็นแมนยูนั้นรั้งอันดับ 13 เท่าเดิมมี 37 คะแนน ส่วน 14 ครับเป็นสเปอร์มี 34 คะแนน อันดับ 15 เอเวอร์ตันครับ 34 คะแนน และอันดับ 16 เวสต์แฮมมี 34 คะแนน ขณะที่โซนตกชั้นนั้นค่อนข้างชัดเจนครับว่าเป็น 3 ทีมนี้แน่ๆ เนื่องจากว่าอิปสวิชเนี่ยมีเพียงแค่ 17 เลสเตอร์ซิตี้เองก็มีเพียงแค่ 17 คะแนนครับ และเซาท์แฮมป์ตันมี 9 คะแนนมาดูดาวซัลโวประจำพรีเมียร์ลีกปีนี้ครับที่อันดับ 1 นั้นยังเป็นของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่ยิงไปถึง 27 ประตู อันดับ 2 เออร์ลิงฮาแลนด์ 21 ประตู อันดับ 3 อเล็กซานเดอร์อีซัก 19 ประตู อันดับ 4 คริสวูด 18 ประตู อันดับ 5 ไบรอันเอ็มเบรโม 15 ประตูครับ มาต่อกันที่การแข่งขันโกปาเดเลรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 ครับที่ทางเรอัลมาดริดเสมอกับเรอัลโซเซดาดไป 4-4 ในช่วงต่อเวลา ซึ่ง 4 ประตูของมาดริดครับเปิดสกอร์ด้วยเอนริก จูดเบลลิงแฮม โอริองชูอามินีและลูกที่ 4 ลูกปิดเกมครับจากอันโตนิโอ ลูดิเกอร์ทำให้สกอร์รวม 2 เกมนั้นมาดริดชนะไป 5-4 ครับโดยที่การแข่งขันอีกคู่หนึ่งครับซึ่งจะแข่งในคืนนี้จะเป็นทางแอตมาดริดครับเปิดบ้านพบกับบาร์เซโลนาเวลา 02:30 น.ซึ่งจากเกมแรกนั้นทั้งคู่ครับเสมอกันมา 4-4 มาต่อกันที่การแข่งขัน DFL โพคาลรอบรองชนะเลิศครับที่เป็นทางเบเลเฟลพลิกชนะทางเลเวอร์คูเซ่นไป2-1 ซึ่งทางเบเลเฟลครับจะต้องไปพบ1ใน 2 ทีมที่จะลงแข่งวันนี้อย่างสตุ๊ตการ์ทและก็อาร์บีไลป์ซิกที่จะลงเตะในค่ำคืนนี้เวลา 01:45 น.มาต่อกันที่การแข่งขันโกปาอิตาเลียรอบรองชนะเลิศเช่นกันครับที่เป็นทางเอมโปลีแพ้กับโบโลญญา0-3 และจะต้องไปรอคู่แข่งในคืนนี้ที่จะเป็นทางเอซีมิลานครับจะเจอกับอินเตอร์มิลานเวลา 02:00 น.
และมาส่งท้ายที่การแข่งขันเฟรนช์คัพรอบรองชนะเลิศครับ ที่ทางดันเคอร์แพ้กับเปเอเชไป2-4 ซึ่งเปเอเชครับจะต้องไปเจอ1ใน2ทีมระหว่างทางแคนเนสกับแลงที่จะลงแข่งกันเวลาตี 2ครับ และทั้งหมดนี้คือผลการแข่งขันฟุตบอลที่น่าสนใจในค่ำคืนที่ผ่านมารวมถึงโปรแกรมในเกมต่อไปด้วยของบอลถ้วยครับ ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือว่าตกหล่นต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ขอให้เป็นวันที่สดใสโชคดีกันทั่วหน้าทุกท่านทุกคน ขอบคุณครับ